สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซิ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุก ความฟินกับซีรี่ส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้ป้านำซีรี่ส์เรื่องใหม่ประจำเดือนนี้มาแนะนำกันอีกเช่นเคย ใครที่เป็นแฟนสายซีรี่ส์แนวประวัติศาสตร์ ย้อนยุคต้องติดตามกันให้ดีนะคะ เพราะถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ซีรี่ส์เรื่องนี้มีชื่อว่า King Maker The Change of Destiny แนวของเรื่องคือประวัติศาสตร์ ย้อนยุค โรแมนติก ดราม่า และแฟนตาซีค่ะ หลากหลายรสหลากหลายอารมณ์เลยทีเดียวนะคะ ถือว่าครบจริงๆ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าในยุคของราชวงศ์โชซอนที่มีการแข่งแย่งชิงดีกันในราชบัลลังก์ พระเอกเป็นคนที่เกิดในชาติตระกูลสูงส่ง แต่สมาชิกของครอบครัวเขานั้นถูกฆ่าตายไปหมดเขามีความสามารถอ่านดวงชะตาผ่านการดูหน้าตาของคนได้ หรือที่เรารู้จักกันดีคือศาสตร์ของโหงวเฮ้ง จากความสามารถนี้ทำให้เขารู้โชคชะตาของโชซอนในอนาคต เขาจึงพยายามที่จะเปลี่ยนมัน และทำให้บ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปให้ได้ โดยได้รับการร่วมมือจากนางเอก เธอเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นโชคชะตาของคนอื่นได้สุดท้ายเขาและเธอจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาอันแสนเลวร้ายนี้ได้หรือไม่ ไปเอาใจช่วยพวกเขากันนะคะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่หนึ่งค่ะ พัคชีฮู รับบทพระเอกของเรื่อง ชายหนุ่มผู้มีความสามารถพิเศษอ่านโชคชะตาของคนอื่นได้โดยการดูจากหน้าตาของคนค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Prosecutor Princess ในปี สองพันสิบ ซีรี่ส์แนวโรแมนติก คอมเมดี้ กฎหมาย การแก้แค้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องในใจของป้าเลย สนุกครบรส พระนางน่ารักเคมีเข้ากันมาก รับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกรุ่นใหญ่คิมโซยอนค่ะ เรื่องชองดำดงอลิส ในปี สองพันสิบสอง ซีรี่ส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้อีกหนึ่งเรื่อง รับบทเป็นพระเอก แสดงคู่กับนางเอกมุนกึนยองค่ะ และเรื่อง Tower of Babel ในปี สองพันสิบเก้า ผลงานชิ้นล่าสุดของเขา รับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงร่วมกับนางเอกสาวชางฮีจินค่ะ คนที่สองนะคะ โกซองฮี รับบทนางเอกของเรื่อง พระราชธิดาในพระมหากษัตริย์ซอนจง ผู้มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นโชคชะตาของคนอื่นได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ส์เรื่อง My Holo Love วุ่นรักโฮโลแกรม เป็นผลงานชิ้นล่าสุดของเธอในปี สองพันยี่สิบ รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกยุนฮยอนมินค่ะ ซีรี่ส์แนวโรแมนติกไซไฟที่เล่าเรื่องราวความรักของคนกับ เอ ไอ ใครชอบแนวนี้ไปชมกันได้ค่ะ คนที่สามนะคะ ฮงซงฮยอก รับบทเพื่อนของพระเอกที่คอยหักหลังพระเอกอยู่เสมอ ผลงานที่ผ่านมาของเขาส่วนใหญ่เป็นนักแสดงรับเชิญและนักแสดงสมทบ ร่วมแสดงมาแล้วหลายเรื่องเช่น เรื่อง Save Me Too ในปี สองพันสิบเก้า และเรื่องล่าสุดอย่าง Good Casting ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่สี่ค่ะ ชองกวางรยอน รับบทหนึ่งในสมาชิกตระกูลสูงส่ง หลังจากได้พบกับพระเอกและรับรู้ถึงความสามารถของพระเอกแล้ว ก็มีความทะเยอทะยานอยากให้ลูกชายของตนเองขึ้นครองราชย์ นักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้แฟนซีรี่ย์คุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนค่ะ ทั้งบทตัวร้าย ตัวดีเขาแสดงมาหมด ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Remember War of the Sun ในปี สองพันสิบห้า รับบทเป็นพ่อของพระเอก ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มยูซึงโฮ และนางเอกพักมินยองค่ะ และเรื่อง Flowers of Poison ในปี สองพันสิบหก ซีรี่ส์แนวประวัติศาสตร์ย้อนยุค ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นใหญ่โกซู และนางเอกชินเซยอนค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาซีรี่ส์แนวประวัติศาสตร์ย้อนยุคมี แต่ไม่เยอะเท่ากับในปีก่อนๆค่ะ นานๆจะมีออกมาให้เราได้ดูสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ป้าว่าน่าดูน่าติดตามไม่แพ้กัน ถึงแม้ว่าจะเป็นแนวชิงอำนาจชิงบัลลังก์อย่างเรื่องอื่นๆ แต่มีความแตกต่างไม่เหมือนอยู่นั่นก็คือศาสตร์การดูดวงของพระเอกโง่เฮงนั่นเองค่ะ คนไทยหลายคนเชื่อศาสตร์การดูดวงนี้อยู่ค่อนข้างมาก และเป็นการบ่งบอกว่าการเชื่อเรื่องดวงชะตามีผลกับคนทุกยุคทุกสมัยค่ะ เราคงได้รับความรู้เรื่องศาสตร์นี้ไม่มากก็น้อยจากการดูซีรี่ส์เรื่องนี้ มีความเข้มข้น ดราม่าแน่นอน การดูดวงธรรมดาจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาบ้านเมืองได้อย่างไร แค่คิดก็สนุกแล้วนะคะ ไปติดตามรับชมภารกิจของพระเอก นางเอกคู่นี้ได้ทุกวันอาทิตย์ทางช่องทีวีโชซอน ออนแอร์ อี พี แรกในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ แสดงว่ามาสัปดาห์ละ หนึ่ง อี พี นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางช่องทีวีโชซอน มีซีรี่ส์แนวประวัติศาสตร์ย้อนยุคเรื่อง Selection the War Between Women มาแล้วในปลายปี สองพันสิบเก้า ถือว่าได้รับกระแสพอสมควร เรามาลองลุ้นดูกันว่าเรื่อง King Maker The Change of Destiny นั้นจะได้รับความนิยมแบบเดียวกันไหมค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรี่ส์ดีๆส่งถึงมือคุณ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรี่ส์อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าได้ใต้ล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ